โมงเลย
ใช่
ร้อย
เออเล่มละร้อย คลังคุณพบ เดี๋ยวเราเริ่มเดินทีละล็อก
ไม่มีนะ
ทันปัญญา ทันปัญญา เออว่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวไว้
ไปไปไปกรอบติด
แก้ว
แปดสิบบาท
เนี่ยมันนี่ก่อนมาดูนี่ก่อน
น่ารักจัง
ตามแบบป้ามั้ย
อันนี้เท่าไหร่วะ สองร้อยห้าสิบ อันนี้ก็สองร้อยห้าสิบ ทวีสารอ๋อ ของแท้เลย เจอของแท้เลยนะ
เนี่ย
ใครชอบนะ
การทำเล่นอ่ะ
ไอ้กันอ่ะนะ อันนี้ มาดูอะไรนะ โมกันโมกันโมกัน
อ๋อ
โมกันได เนี่ยคนที่เขาแต่งเธอ แต่งแต่งเป็นคอสเพลย์อะ
ได้นะคะ สามารถเลือกลายเพิ่มเติมได้ในแคตตาล็อกนะ
โมโมเกน
อาจจะมีมากกว่าตัวโชว์นะคะ
แล้วทำไมถึง
Big sale ยี่สิบบาทราคาเดียว อุ้ยหนุ่มน่าซื้ออ่ะ
นี่กัน
แต่ฉันซื้อไปแล้วอีกกันเขาจะอ่านหรือเปล่า
จำได้ไหม
อันนี้ห้าสิบบาท เนี่ยเธอ สมัยฉันอยู่ซีเอ็ดอะเธอ
เนี่ย
แม่มี ก็ขายดีอยู่นะ ฉลาดคิดปหนึ่ง เออ ตอนนี้ไอ้ไอ้กันกำลังอยู่ปหนึ่งอะเธอ มันน่าจะทำนะ เพราะมันไม่ติดโทรศัพท์ เออ อันนี้น่าสนใจ
เนี่ยไอ้การลำน้ำอ่ะ
อืม
ลำน้ำอ่ะ
อมตะผีรอบโลก ผีไทย ร้อยเดียว ณ ขณะ แจ่มใส หิมาลายัน นิยายแปลก็เล่มละ ร้อย นี่ห้าสิบ นิยายแปล นี่ยี่สิบบาทเธอ ขอดูยี่สิบบาท เธอ นิยายวาย หนึ่งร้อยสองร้อย ตัวยี่สิบบาททุกเล่ม เที่ยวเมืองนรก อืม ความรักไม่มีราคา หนุ่มดุสาวดื้อก็มา จดหมายรักถึงนักบุญ โสภาคสุวรรณเร่ ไม่มีเล่มสอง
จริงครับคนมันเยอะนะอย่ากระโดดเล่นอย่างนี้
เล่มนี้ก็
รอยืนรอก่อน
ยี่สิบบาทเหมือนกันเธอเล่มนี้ ทำไมไม่มีคนซื้อล่ะ สามสิบบาทอันนี้ ตึ๊ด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  ไปตัวเองให้ได้แล้วรายได้สูงๆจะตามมา ติวข้อสอบนะคะตามป้าย
เราไปซื้อ
เล่มเท่าไหร่
สี่สิบมีหนังแล้วนะ
อืม
แต่เป็นภาษาอังกฤษหมดเลยนะ ไม่ต้องไทยนะ
อืม
เนี่ย
การ์ตูนหนังสือสอบมีหมดเลย อืมหนังสือสอบ
เออ
ทางรัก
เนี่ยเลย เนี่ยเลยกัน
เหรอ
เล่ม
ลมหวน
เล่มอยู่
ทางรักรสลาเลน อืม อรุณ เอออันนี้ของ ซี เอ็ด สำนักพิมพ์ดังๆเขาลดนิดเดียวเองเนาะ อืม ของของน้าเน็กนี่ยังติดอันดับตลอดเลยนะ ก็เป็นแนวแนวคำพูดของน้าเน็กเวเวลาที่เอามาจากในนั้นแหละ
อ๋อที่มีพูดใช่ไหม
อืม นี่เล่มนี้ น่าอ่านมากเลยเนาะ
อืม
นิ้วกลมของนิ้วกลม ซี เอ็ด ใครอยากสอบอะไรอย่างเงี้ยมีมาหมดเลยเนาะ ปลายบุ๊ก เออ
อยากมาแต่ไม่ได้มาสักปี
เนี่ยปีนี้ก็เพิ่งมา
อันนี้คือพ่อมาก อืม
นี่
สล็อตแมชชีนเนาะ
เล่มไหนถามได้นะคะ
อืม อ่า น่ารักมากเลยเนาะ น่ารักมากเลยเนาะ อันนี้ของ สิบ เอ็ม เอ็ม Book อันนี้ของ พี เอส สำนักพิมพ์นี้เขาน่ารักเนาะ
อืม เขียน
อืม ขอให้ตะวันไม่รับลา น่ารักจังเลยขอดูหน่อย อืม เรื่องของอะไรอ่ะของมีความ Full stop นี่
ต้องตามนี้ไม่แพง
ไม่มีราคาปิดเหรอ
อ๋อลดยี่สิบห้าทุกปก
สามร้อยหกสิบ
ถ้าอันนี้เท่าไหร่
หกอะไร
หกแปดศูนย์ ดั่งดวงหฤทัยก็คือแบบมีแต่ละคนดังๆเนาะ เนี่ยเล่บรรพกัน กูไปดูละครละสนุกมาก มั่นหัวใจอืม
ไม่จ้า
พี่เลี้ยง อืม
ราชาวดี
โอเดียนสโตร์ ใช่วะ นิยาย
ข้าวไม่เห็นกินข้าวเลย
ถือว่าเหลือเมื่อห้าสิบนี่ถือว่าโอเคอยู่นะ หญิงน้อย
โดด ถึงบู
การ์ตูน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ราคาตามป้ายห้าสิบบาท ซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง น้ำค้างเปื้อนสี ไปชิ
มาได้ถึงเรียนหนึ่งถึงหนึ่ง
จอนอเอ็นดิจิชัวสนุกเอ ปากกาพูดได้เธอ
เนี่ย
อืม สกายบุ๊ก แบ่งกันเล่น น่ารักมากเลย เนี่ยหลานกูชอบเล่นเนี่ย
อันเนี้ย
อืม
ไม่ถึงนี่
อันนี้คืออมรินทร์ สุดหล่อผมชอบผมเขาชอบผมครับ อืม อืม จะสอบเข้าเหรอน้อง อันนี้ก็แจ่มใส ห้าเล่ม
อืมข้างในเล่มละสามสิบบาท
สองร้อย เออ ดูไหมล่ะ
ไปดูเลย
แนวของอีชั้นต้องเป็นอันนี้เท่านั้นค่ะ
น่าจะอันนี้ก่อนแล้วก็เลาะต่ออันนี้หนอ
อืม อันนั้นไม่ชอบ โอ้ย เล่มละเท่าไหร่นี่มาดู ร้อยยี่สิบ สุดเสน่หาที่แอนเล่นอ่ะ สองร้อยยี่สิบ อ๋อ สายสัมพันธ์ ร้อยหนึ่ง
อืม อืมไม่เอา
ทำไม อินทรปริต
เนี่ยเดี๋ยวนี่ก็มีนะนี่ซื้อมา
ตราบาปเหรอ ยังไม่เคย
นี่เลย
อืม แต่แต่ หนึ่งถึงสามเล่มสิบห้าเปอร์สี่เล่มขึ้นไปลดยี่สิบเปอร์ วันอาทิตย์หน้าคุณพิธามา
ของลืมให้ใครจ่าย
วันอาทิตย์หน้าคุณพิธามา โอ้ดู
ไปนะเงินเต่าไปนะ
มาที่เนี่ย
อืม
เพราะเขาออกหนังสือใหม่ไง แต่ปังปลอม วรรณกรรมคุณ ห้าสิบบาท โอ้เธอ ปาริตา
ว่า เจ็ดร้อยนะครับ
ห้าสิบ
เนี่ย
อ๋อ ปีดีพนมยงค์ มนรักคืนใจ ของสั้น ลูกผู้ชาย ของ ของของแม่ ลดสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดบาทเจ็ดบาทเจ็ดบาท แปะข้างหลังเคสเราเหรอ
ใหญ่มากเลยแปลก แต่มันใหญ่มากเลยอะ
เอเชียบุ๊ค ชน Self Love กอดใจไว้ก่อน ความรักของวัญญาเสนีเสาวพงศ์ สิ้นแสงฉาน มติชนเขาไกลเหมือนกันเนาะ ยาวอะ หิ่งห้อย อันนี้ของอะไร แสงดาว สมุดโน้ตคืออะไรวะ เขียนน่ะเหรอ นี่ ชีวิตเป็นของเราหนึ่ง บ่วงดวงใจหนึ่ง แล้วก็ เพชรในเรือน หนึ่ง ข่าวน้ำค้างหนึ่ง เป็นไงล่ะนักเขียน อ๋อศัตรูหัวใจด้วยหนึ่ง เกิดมาสวยด้วยหนึ่ง ลมที่เปลี่ยนทาง อันนี้อ่านยังวะเดี๋ยวก่อน นี่อันนี้คือโปร โปรห้าเล่มร้อยเก้าเก้าแล้วก็อันนี้คือเท่าไหร่นะห้า
ห้า
ห้าเล่มสามเก้าเก้าแล้วก็อันนี้คือแถมสวยมากเจ้าสาวของอานนท์
สามเก้าเก้า
เคยดูละครแล้วแต่ว่าไม่ไม่เคยอ่านหนังสือ
อ๋อเป็นแค่สมุดโน้ตเฉยๆ
นี่หนังสือหนังสือ
จาก
กดแหมนะลูก นันมีบุ๊ก ห้าสิบทุกเล่ม ไหนวะ อ๋อ เป็นหนังสือเลย สี่สิบเปอร์เซ็นต์เลย